ข้อ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ในอดีตกาลดาบสคนหนึ่งในหิมวันตประเทศอาศัยชาติจึงเป็นผู้ตกอยู่ในอำนาจแห่งมานะไม่สามารถให้ฌานเกิดขึ้นได้ ในวันหนึ่งเขาคิดว่ามานะของเรานี้เจริญขึ้นอยู่จักนำเข้าไปสู่นรก บัดนี้เรายังข่มมานะนี้ไม่ได้จักไม่ไปเพื่อประโยชน์แก่พลาผล จึงสมาทานอุโบสถเพื่อข่มมานะนั่งแล้ว ฝ่ายนกพิราบตัวหนึ่งถูกความเร่าร้อนด้วยอำนาจราคะแผดเผาอยู่จึงคิดว่าบัดนี้เรายังข่มราคะนี้ไม่ได้จักไม่ไปเพื่อหากิน จึงไปสู่สำนักของดาบส สมาทานอุโบสถเพื่อข่มราคะ นอนในที่ควรข้างหนึ่ง ฝ่ายงูตัวหนึ่งก็สมาทานอุโบสถเพื่อข่มความโกรธ ฝ่ายสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งก็สมาทานอุโบสถเพื่อข่มความโลภ ฝ่ายหมีตัวหนึ่งก็สมาทานอุโบสถเพื่อข่มความอยากได้จัดต่างนอนในที่ควรข้างหนึ่งเหมือนอย่างนั้น บัณฑิตพึงเห็นว่าอุโบสถกรรมย่อมเป็นไปเพื่อข่มบาปได้ด้วยประการฉนี้แม้พระศาสดาเมื่อจะทรงแสดงธรรมแก่พวกอุบาสกผู้รักษาอุโบสถจึงตรัสว่า อุบาสกทั้งหลายพวกท่านทำกรรมดีแล้ว ธรรมดาอุโบสถนั่นเป็นวงของโบราณกับบัณฑิตทั้งหลาย ด้วยว่าโบราณกับบัณฑิตทั้งหลายเข้าจำอุโบสถเพื่อข่มกิเลสมีราคะเป็นต้นดังนี้แล้ว ตรัสปัญจุโปสถชาดกที่เจ็ดในประกิณกวรรคแล้ว เรื่องชนห้าคนจบ กถาว่าด้วยอุโบสถจบ